นี่คือเรื่องราวสุดหลอนกับกฎในการไปตั้งแคมป์ริมน้ำตกตอนกลางคืน ก่อนจะเข้าไปดูคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องสกาย Channel ถ้าเข้าใจตรงกันแล้ว เข้าไปดูคลิปกันได้เลย ณ หมู่บ้านในชานเมืองแห่งหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่ง เขานั้นได้ขับแกร็บหรือส่งอาหาร รายได้ของเขาก็ดีทันทีนะ วันหนึ่งเขาก็ได้ประมาณ 300-400 แต่ว่าเขาคิดว่าเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้ เราจะต้องหางานทำบ้าง แต่ช่วงนี้เขาก็เครียดมาบ้างแล้ว เขาคิดว่าเราจะต้องออกไปเที่ยวบ้าง หรือไปสูดอากาศให้เต็มปอด เพราะเราจะไปเที่ยวกัน แล้ววันนี้เนี่ยออเดอร์ก็ไม่ค่อยมีเลยนะ เมื่อไหร่จะมีออเดอร์เนี่ย ผมคิดว่าเราต้องไปเที่ยวแล้วแหละ ผมทำการตรงดิ่งเพื่อที่จะกลับบ้านทันทีครับ พอผมมาถึงบ้าน ผมก็ทำการมาดูเลยครับ มา search ดูว่ามีที่เที่ยวอะไรหรือเปล่า เฮ้ย แล้วผมก็เจอ เฮ้ย ยังไม่ถึง พอผมเปิด ผมก็เห็น มันเป็นที่ทะเล แล้วก็มีภูเขาสวยมากๆเลย ผมคิดว่าเอาที่นี่แหละ ผมคิดว่าต้องไปพรุ่งนี้แล้ว โอเค ที่นี่สวยเหมือนกันนะเนี่ย และอีกอย่างไม่เสียเงินด้วย แค่เสียเงินค่าของกินเอง ผมก็ทำการคิดเราไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปแต่เช้า ทำไมผมต้องอาบน้ำเร็วเนาะ เพราะผมต้องไปเช้ามืดยังไงล่ะ เพราะที่นั่นมันไกลจากบ้านผมหลายเท่าเลย แต่มันอยากไปอะ เช้าวันต่อมา ผมก็ทำการเตรียมของกินเตรียมอะไรเรียบร้อย เรารีบไปก่อนดีกว่า อู้ วันนี้แต่งชุดแดงด้วย โอเค อ้าว แล้วรถไปไหนนะ อ้าว เฮ้ย รถไปไหน 5 ชั่วโมงผ่านมา ผมนั้นก็ไปซื้อรถมาแล้วครับ เพราะวันนี้ผมไปถอยรถมาไงล่ะ ฮ่าฮ่า มอไซค์ยังอยู่ในโรงรถลืมไป ผมทำการขับมาครับ โอ้ เหมือนตอนนี้มันจะมืดอะนะ เพราะตอนนี้เป็นเวลาตี 5 ผมก็ต้องส่องไฟฉายหน่อย ไฟรถเนี่ยอย่างน้อยมันก็มีอะนะ รถคันเก่ามันไม่มีไฟไง ผมก็คิดเลย คิดว่าเราจะต้องซื้อใหม่ และอย่างตอนนี้ผมก็มีเงินมากแล้วด้วย <laughs> ทำไมต้องถือไฟฉายล่ะ ผมก็มาถึงแล้วครับ ผมก็ไปติดต่อสถานที่ทันที นั่นไงคนดูแลที่คนดูแลนี่ นั่นไง ผมการเข้าไปทันทีครับ อ้าว ใครเต้นอยู่เนี่ย สวัสดีครับ ผมขอมาตั้งแคมป์ที่นี่ได้ไหมครับ
ได้สิหนุ่ม แต่ว่าอย่าขึ้นเขานะ
ทำไมครับลุง
ไม่มีอะไรหรอก แต่หนูเอากระดาษ ไปด้วยล่ะแล้วอย่าลืมทำตามกฎในกระดาษใบนี้ด้วยล่ะ เดี๋ยวลุงให้กระดาษนะ
และจากนั้นลุงก็ให้กระดาษอะไรผมมาก็ไม่รู้ อู้กระดาษอะไรเนี่ย มันกระดาษข้อสอบเลย เขาก็ให้ผมมาครับ ผมต้องการขึ้นเขาเพื่อจะไปถ่ายรูปอะครับ กระดาษนั้นช่างมันก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยอ่าน ผมต้องการขึ้นไปถ่ายรูปทันทีโอ้ยอย่างไกลเลยอะ โคตรสูงเลย โอ้ พอผมถ่ายรูปเสร็จ ผมต้องการลงมาทันทีครับ โอเคโอ้ยอย่างไกลอะต้องเดินลงจริงเหรอเนี่ย มันห้ามใช้อุปกรณ์ขึ้นนะสิยากตรงนี้แหละ ใช้สเก็ตลงเลย ผมต้องการค่อยๆลงมาครับ และผมก็เอากระดาษขึ้นมาอ่านในกระดาษนั้นมันเขียนว่า กฎในการตั้งแคมป์ริมทะเลตอนกลางคืน กฎข้อที่1คุณจะต้องตั้งแคมป์ให้เสร็จก่อนเวลา6 โมงไม่เช่นนั้นเนี่ยปีศาจอาจจะบุกมาทำร้ายคุณก่อนเมื่อเวลา6 โมงคุณตั้งแคมป์เสร็จแล้วมากกว่าเวลายิ่งดี ถ้าคุณตั้งแคมป์เสร็จแล้วขอให้คุณรีบย่างอาหารให้เร็วที่สุดก่อนจะเวลา2 ทุ่มไม่ก็3 ทุ่มนะ ถ้าคุณย่างเสร็จขอให้คุณกินให้เร็วที่สุดอย่าให้ตัวในป่าเนี่ย มันได้กินเลยขาดไม่เช่นนั้นมันอาจจะมากินอาหารร่วมกับคุณด้วย กฎข้อที่2ถ้าคุณตั้งแคมป์รู้สึกว่ามีใครเกินมา อย่าเกิดความสงสัย และก็บอกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณแล้วมันก็จะไปเอง ขอให้คุณเนี่ยอย่าเกิดความระหวาดระแวงอะนะมันชื่นชอบให้คนกลัวแล้วมันก็จะยิ่งหลอกคุณได้มากกว่านี้แหละ ถ้าคุณสงสัยมันหรือกลัวมันนั่นเอง กฎข้อที่3ขอให้คุณนอนหลับก่อนเวลาเที่ยงคืนน้อยก่อนเวลายิ่งดีถ้าคุณหลับอาจจะมีเสียงกินมุมมามขอให้คุณเอาอาหารเนี่ยไปวางไว้ตรงต้นไม้อาจจะมีเสียงกินแต่ว่าจะนอนหลับง่ายขึ้น แต่ถ้ามันกินเสร็จแล้วคุณยังไม่หลับรายต่อไปที่จะโดนกินอาจจะเป็นคุณก็เป็นได้ พี่ทำไมกดมันนานจังวะพี่เอาโทษโอเคไปดูกฎข้อต่อไปได้เลยทุกคนไป กฎข้อที่ 4 อาจจะมีคนเนี่ยชวนคุณไปเล่นน้ำอย่าสนใจมัน เพราะมันคือผีพาย ถ้ามันชวนคุณลงไปในน้ำได้สำเร็จ มันเนี่ยจะดึงขาคุณจนคุณเนี่ยจมน้ำลงไป คุณเนี่ยจะตายอย่างทรมาน จะไม่มีใครช่วยคุณได้ ขอให้คุณอย่าลงไปโดยเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นคุณอาจจะเสียชีวิตลงในวันถัดไป เพิ่มเติม บางครั้งหรือบางวัน ไอ้เจ้านี่มันจะไม่อยู่ เพราะว่ามันอาจจะอยู่ด้านหลังคุณแล้วก็เป็นได้ กฎข้อที่ 5 จะมีลุงคนหนึ่งไปชวนคุณค้างคืนที่บ้าน ขอให้คุณปฏิเสธลุงอย่างสุภาพ และถ้าลุงเนี่ย เชิญชวนคุณแค่ไหน ขอให้คุณเนี่ยปฏิเสธนะ สุภาพมากที่สุด เพราะลุงเขาเนี่ยชอบคุณคนผู้สุภาพ ไม่เช่นนั้นลุงอาจจะปาดคอคุณก็เป็นได้ ลุงเขาเจ้าระเบียบมากๆ และขอให้คุณบอกคุณว่าผมชอบสไตล์การตั้งแคมป์ และลุงเขาอาจจะทำหน้างงๆ แล้วก็เดินออกไป ถ้าคุณไป คุณเนี่ยอาจจะโดนลุงกระทืบ หรืออาจจะโดนฟันเลยก็เป็นได้ เพราะลุงเขาที่แท้จริงหน้าตาเขาเป็นประมาณนี้แหละ คุณยังอยากไปอยู่ไหมล่ะ กฎข้อที่ 6 อันนี้คือกฎข้อที่น่ากลัวที่สุด จะมีผู้ชายคนหนึ่งหัวหนูมาไล่คุณมันคือฆาตกรของป่านี้นั่นเอง มันจะมาไล่คุณ ขอให้คุณเนี่ยเข้าไปในห้องผู้ประกาศ หรือขอให้คุณเข้าไปในห้องเจ้าของที่ มันจะไม่มีทางเข้ามาได้ ถ้าคุณเข้าไปแล้วขอให้คุณแอบจนถึง6 โมงเช้ากฎทั้งหมดมีเพียงเท่านี้ ขอให้คุณเอาตัวรอดให้ได้ จากเจ้าของที่ อ้าวมีปืนด้วยเหรอเฮ้ย พอผมอ่านกฎนั้นเสร็จกฎนั้นมันคือเรื่องรายการเรื่องหลอกเด็กหรือเปล่า แต่ผมก็ช่างมันก่อนนะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วด้วย โอเค ผมรีบกินอาหารก่อนดีกว่า อาหารใกล้สุกแล้วแหละ โอ้ นี่อาหาร แต่ก็ลองทำตามกฎในกระดาษแบบนี้หน่อยก็ได้ อร่อยจริงๆ อร่อยอ่ะ เบิ้ลได้ไหมเนี่ย โอเคได้กินดิ ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน เฮ้ย 3 ทุ่มแล้วนี่ ง่วงแล้วด้วย รีบไปนอนก่อนดีกว่า ผมต้องการเข้าเต็นท์ไปอย่างด่วนเลยครับ ผมก็ต้องการมานอน และทันใดนั้นเองก็มีเสียง ทำให้ผมนั้นนอนไม่ได้ ผมคิดว่าเราต้องเอาอาหารนี่ไปโยนไว้นี่ มีอาหารอยู่ไหมเนี่ย มีอาหารเหลืออยู่หรือเปล่านะ โอ้ มีอยู่ มีอยู่เนี่ย ผมต้องการหยิบสเต็กหรือเนื้อหมูไปจานหนึ่งครับ โอเค เนื้อดิบไหมนะ โอเค เนื้อดิบอยู่ ผมต้องการเอาไปโยนไว้ข้างต้นไม้ครับ โอ้โห 3 จาน มันน่าจะอิ่มนะ ผมต้องการเข้ามาในเต็นท์ทันทีครับ แล้วก็ไปนอน แล้วผมก็ได้ยินเสียงกิน
งำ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 
และผมก็เห็นกระดาษอะไรก็ไม่รู้ กฎข้อที่7เวลาจากท้องฟ้าโทรศัพท์มือถือบอกเวลาไม่ได้ดูได้จากบ้านเจ้าของที่ มันสามารถบอกเวลาได้ ผมก็คิดว่ามันเรื่องจริงเหรอ มันเรื่องจริงหรือเปล่านะแล้วผมก็เห็นคุณลุงคนหนึ่งมาชวนผม
ไอ้หนุ่ม ไปนอนบ้านลุงไหมบ้านลุงมีที่ว่างไปนอนเร็วดีกว่ามาตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้ที่นี่มันน่ากลัวนะ
ผมได้ทำการบอกลุงไปว่าไม่เป็นไรครับลุงผมชอบสไตล์การตั้งแคมป์
อ๋อนั่นเหรอ
และลุงก็ไปแล้วครับ โอเค ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาเฮ้ย 2:50 กฎข้อสุดท้ายมันคือยังไงวะเมื่อเวลา 3:00มันจะมีอะไรวะผมจำไม่ได้แล้วตอนนี้กระดาษไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยกระดาษไปไหนอะ เอ้า เฮ้ย กระดาษหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อาจจะเป็นกฎข้อเล็กๆน้อยๆก็ได้จำไม่ได้แล้วอะ แล้วกฎข้อนี้ 3:00มันจะมีอะไรวะ อาจจะมีใครมาชวนอีกหรือเปล่า ไม่กล้าเป็นผีพาย เอาไงดี โหตอนนี้ใกล้เช้านี่เต้ยไม่ได้สิ ตอนนี้มันหลอกเวลาแล้วนี่ ตอนนี้บ้านแคมป์เราเป็นเวลา 2:50 กว่า โอ้ เนี่ย 2:50จริงด้วย โอเค ผมต้องการคิดว่าเรานอนก่อนดีกว่า นอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อน รู้สึกว่ามีใครมายืนอยู่นะไกลๆนู่นอะ เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ว เฮ้ย มันหายไปไหนแล้ววะ ช่างมันเถอะ ผมคิดว่าเรายืนอยู่หน้าเต็นท์ดีกว่า ยืนอยู่หน้าเต็นท์ แล้วไม่ทำอะไรวะ และผมก็เห็นใครเดินมาจากน้ำก็ไม่รู้เฮ้ยใครอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยวาร์ปได้ด้วยเฮ้ยในกฎบอกว่าเราต้องไปแอบใช่ไหมแอบตรงไหนวะอ๋อจำได้แล้วแอบในบ้านโอเค และไอ้เจ้านั่นมันก็เข้ามาไม่ได้ครับเปิดเดี๋ยวนี้ ยังไงก็ไม่เปิดใครจะเปิดวะ ผมทำการเข้ามาในห้องน้ำครับโอเค มาแอบตรงนี้ละปลอดภัยโอ้มันอยู่ในกระเป๋าเนี่ยโอ้โหก็จะหาเจอ แล้วใครมันเอาแสงมาในกระเป๋าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมันจะเข้ามาให้ได้เลยเหรอเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้วผมทำการวิ่งรีบวิ่งหนีทันทีครับโอเคเรารีบไปดีกว่า ผมมาทำการรีบหนีมันทันทีครับ โอเค มันมีสถานีรถไฟอยู่แถวนี้นี่ เราจะไม่ใช้รถ นั่นคือสถานีรถไฟ ดีที่มีพอดีนะเนี่ย ผมต้องการวิ่งตรงดิ่งไปที่สถานีรถไฟทันที มันเป็นที่ที่เราสามารถรอดจากผีตัวนี้ได้ โอเค ผมก็ทำการลงไป ทำไมสถานีรถไฟไฟมันปิดวะ ผมทำการเข้ารถไฟไปทันที และผมก็ทำการ คิดว่าเราจะต้องไปที่เมือง พอผมมาถึง ผมต้องการออกมาทันทีครับ โอเค มันมาหรือเปล่านะ หวังว่าจะไม่มานะ ตอนนี้เราถึงเมืองแล้วเนี่ย ผมต้องการรอมันครับ จะรอทำไม ผมก็ต้องการพักไปเรื่อยๆ มันน่าจะยังไม่มาหรอกนะ โอเค มันน่าจะมาไม่ได้แหละ ฆาตกรบ้าอะไรนั่งรถไฟได้วะ ไม่ใช่ดิผีอะไรนั่งได้ เฮ้ย อะไรอะ ทำไมรถไฟมันเหมือนมีคนนั่งวะ เฮ้ย ไฟปิดเลย ผมต้องการรีบวิ่งหนีมันทันที โอเค ต้องตรงดิ่งกลับบ้านไป โอ้ มีคนอยู่ทำไมไม่ช่วยกันวะ เฮ้ย แล้วนี่รถมอเตอร์ไซค์ใครเนี่ยมาขวางทำไม ผมต้องการรีบวิ่งหนีมันอะ มันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่หลังตอนไหนเนี่ย ผมก็ทำการรีบวิ่งเลยครับ โอเค โอ้ โอ้ โอ้โห วิ่งตามมาด้วย ผมทำการวิ่งกลับบ้านทันที ทางกลับบ้านมันอยู่ไหนวะ บ้านหลังที่15ก็ถึงยังเนี่ย เฮ้ยนี่ไง ถึงแล้ว ผมก็ทำการตรงดิ่งเข้าบ้านไปทันทีครับ เฮ้ย เอ้ย เปิดประตูเปิดเลย ผมทำการล่อมันมาครับ เฮ้ย ปิด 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 ล็อก เอา เฮ้ย มันเข้ามาได้ เฮ้ย ผมคิดว่าต้องใช้เยื่อสุดท้ายในการล่อมัน โอเค น่าจะรอดแล้วนะ ผมทำการเข้าบ้าน แล้วก็ทำการล็อกประตูทันทีครับ โอเค มันเข้ามาไม่ได้แล้ว เอาเฮ้ย เข้ามาได้ไงอะ อ้าว อ้าว เข้ามาทำอะไรเนี่ย ใครอยากรู้ว่าชายคนนี้จะรอดหรือเปล่า ดูกฎหน้าด้วยล่ะ ถ้าใครชอบเรื่องกฎหลอน จะต้องกดไลค์หรือกดแชร์กับช่องการ Channel และอย่าลืมกดด้วยล่ะ ไม่เช่นนั้นผีในเรื่องเล่านี้จะตามหาคุณถึงที่บ้านก็เป็นได้ เป็นไงฆาตกรหนูวันนี้เป็นไง โอ้โห ฟันรัวจริงวันนี้เก่งนะเนี่ย โอ้โห ทำไมวันนี้ทีมงานเหลือแค่คนเดียววะ เป็นไง โอ้โห เป็นไง โห ฟันเก่งซะด้วย โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บาย ดูกฎหน้าล่ะ แล้วเจอกันในกฎหน้า
Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери.